อืม ไม่มีอะไรที่ฉันชอบไปกว่าชุด Happy Meal จากแมคโดนัลด์แล้ว เห็นด้วย และยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี ไหนเธอพูดอีกทีสิจูเลีย ขอฉันลองหน่อยสิ แน่นอนว่าไม่ ขอเฟรนช์ฟรายแท่งยักษ์นั่นก็ได้ เอามือออกไปนะ ก็ได้ ฉันจัดการของฉันก็ได้ ว้าว ช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆ มีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่ แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไร ฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆ ข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะ เยี่ยม ใช่แล้ว มีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย เออฉันหลงกลซะแล้ว นี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลยอะโอ้ใช่แล้วฉันสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิ ไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิ ลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆ ทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้ น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรก โอ้ไม่นะ มันไม่ใช่จริงๆ ไม่ ไม่ใช่อ๋อมันมี ทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาละเดี๋ยวเราก็รู้กัน เอาจะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจแต่รู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่ควรไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิ ขอบคุณ ฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่า แล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ เออไม่ เอิมก็ได้อยู่นะ อร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่ เอมม่าลองดูสิ อ๋อโอ้อะไรกัน อร่อยดีนะ ขอเพิ่มอีกสิ อี ปลา มันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอ เอาก็ได้ อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่า ฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมาก ฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่า ขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู อืมกลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริง แค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อ ของฉันมันใหญ่มากเลย แต่อร่อยสุดๆแน่นอน ฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกัน ปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกัน แต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อย ไปขอเอมม่าสิ อืม นี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณ มันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อืม อร่อยจัง อ๋อ ฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยที นี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อน นี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้น เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกัน โอเคไหม เอาไม่นะ มันเริ่มจะเผ็ดแล้ว เออขอขอน้ำด้วย เอาไปสิ เอาไปสิ เอาของฉัน ไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตาย พอกันที เอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่ว ขอบคุณนะ จูเลียกินแล้ว ฉันเหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้อ๋ออ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้ มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วย หลบเร็ว ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ อะไรนะ ว้าว มันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วย เจ๋ง พวกเธออ๋อก็นะ ช่างเถอะ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้ว ฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามากเธอเหมือนกำลังกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตาย ฉันทำมันเจ๊งแล้ว เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะ นี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลย เอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วย เออ มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้ว ถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก เออฉันกลืนมันไม่ลงเออ ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้ควรโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย ทั้งอาหารจานใหญ่และจานเล็กสามารถทำให้เพื่อนรักแข่งกันได้ และนั่นมันออกมาเป็นอะไรที่สนุกเสมอเลย โดยเฉพาะที่นี่ที่ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน